สำหรับงานเกียคานิวาลนะคะ ซึ่งที่ ดี เค เราเป็นเจ้าแรกที่ออกแบบผลงานชุดไฟท้าย สว่างและขับขี่ปลอดภัยแน่นอนหลังจากอัปเกรดนะคะ
If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that? Say one love, boy, know what that means. Make it feel way better than your dreams. If I show you that I know where it's at, baby, would you like that, baby?
สวัสดีค่ะมาพบกับน้องหอมเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์เกียร์รามอินทราเรียบร้อยนะ ก็พามาชมนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ เจ้าเกียคานิวาลนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นตัว อี เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งก่อนที่จะอัปเกรดนะคะ ก็พาชมหน่อยว่าไฟเดิมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร หลักๆเลยที่ลูกค้าเลือกเข้ามาใช้บริการที่ ดี เค นั่นก็คือไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยอยู่ด้านล่างซึ่งถามว่าสว่างไหมสว่าง แต่ปัญหาก็คืออยู่จุดอับสายตาซึ่งอยู่ด้านล่าง ถ้าขับขี่จริงๆ อันตรายมากๆพี่ๆให้ชมตัวไฟเดิมเลยเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะ เอาความปลอดภัยมาจากตรงไหนละจ้าพี่ๆนะคะ แล้วก็ตัวไฟหรี่เดิมนะคะ เนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะคะ ซึ่งความสว่างไม่ค่อยมีและร้อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมหลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องก็หอมมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าของเดิมกับของใหม่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเร่งแล้วไปแล้วค่ะ
Close, baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that? Say one love, boy, know what that means. Make it feel way better than your dreams. If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่อัปเกรดนะคะ น้องหอมก็จะพาพี่ๆนะคะ มาชมนะคะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างของเดิมกับของใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะดูไฟนะจ๊ะมาเข้ามาใกล้ๆนะคะ ให้ดูนะคะ งานอัปเกรดที่ ดี เค นะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ แต่ให้ดูงานนะ มองไม่รู้นะคะว่าอัปเกรดไฟเพิ่มนะคะ เพราะว่างานเนียนงานละเอียดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ ดี เค เราใช้โคมแท้อัปเกรดเท่านั้นนะคะ โลโก้เกียร์ชัดเจนนะคะ ไม่ใช้แบบโคมจีนโคมไต้หวันอะไรไม่ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเสี่ยงมากๆนะคะ พวกโคมนี้คือเพราะว่ามันเป็นสำเร็จรูปใช่ไหมคะ พอยกโคมปุ๊บเอามาใส่ ซึ่งถ้ากรณีที่พังเนี่ยหาร้านซ่อมไม่ได้นะคะ โอเค พามาชมฟังก์ชันการใช้งานนะคะแรกนะคะ นั่นก็คือชุดไฟเบรกนะคะอ่ะเหยียบเบรกค่ะ นี่นะคะพอเวลาเหยียบเบรกนะคะพี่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 สังเกตนะคะ คือถ้าเป็นเดิมๆนะคะ จะมีซ้ายขวานะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแต่ชิ้นกลางจะไม่มีให้นอกจากอัปเกรดไฟที่ ดี เค นะคะ นี่ขนาดกลางวันใช่ไหมพี่ตูน
ใช่ค่ะ
สว่างแบบชัดเจนมากนะคะไปเบรกค่ะ อ่าเหยียบเบรกอีกรอบ เนี่ยนะคะโอ้โหมองเห็นชัดเจนเลยทีเดียวนะคะก็ฟังก์ชันที่สองนะคะ นั่นก็คือชุดไฟเลี้ยวนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะพอเปิดไฟเลี้ยวนะคะพี่ๆสังเกตนะคะ มาพี่ตูนใกล้ๆนะคะ ไฟเลี้ยวที่ ดี เค เน้นย้ำว่าสีเหลืองชัดเจนนะคะเพราะเวลาเปิดนะคะ ติดและดับพร้อมกันไม่มี delay และไม่มีวิ่งมั่วนะคะ สังเกตสามจุดง่ายๆนะคะ คือไฟเดิมนะคะ ไฟอัปเกรดที่ ดี เค แล้วก็กระจกมองข้างนะคะกระพริบตามจังหวะเดิมนะคะ ไม่มี delay อ่ะสองข้างเลย อีกข้างค่ะ แหมให้ดู นี่ขนาดกลางวันนะคะ ก็สว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะมาโหมดกลางคืนกันบ้างนะคะอ่ะปิดไฟเลี้ยวค่ะ เปิดไฟหรี่ นี่นะคะพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะคะขับขี่กลางคืนอย่างนี้คือสว่างสีคมชัดแล้วก็มองเห็นระยะไกลเลยทีเดียวนะคะเปิดฉุกเฉินค่ะ นี่นะคะ ก็ระบบการใช้งานนะคะพี่ๆใช้งานเหมือนเดิม แต่เน้นย้ำว่าหลังจากที่อัปเกรดนะคะ คือสว่างเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากเช็คข้อมูลให้ดีนะคะ ให้ชัวร์ให้มั่นใจแล้วค่อยเข้าใช้บริการณที่นั้นสำหรับงานเกียร์คานิวาลนะคะ ซึ่งที่ ดี เค เราเป็นเจ้าแรกที่ออกแบบผลงานชุดไฟท้ายนะคะสว่างและขับขี่ปลอดภัยแน่นอนหลังจากอัปเกรดนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ก็สำรองคิวนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น หรือติดต่อป๋าเดียเขาไม่ติดนะคะ เข้าไปพบกับน้องฟอหอมได้ที่ ดี เค Car Lighting Center นะคะ สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ เข้าไปสอบถามข้อมูลก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากัน พร้อมส่งมอบแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ